สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TerNasiR ก็สำหรับในเกม Ghost of Yōtei ก็จะมีปริศนาที่ค่อนข้างยากและน่าสนใจอยู่นะครับผม นั่นก็คือปริศนาของพวกเก้าหาง ซึ่งผมเคยทำคลิปเกี่ยวกับการไขปริศนาใน quest เนื้อเรื่องหลัก part จิ้งจอกกับตัวอาคารปิดตายไปแล้วนะครับผม เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายนะครับผม และการที่เราจะเข้าใจถึงรหัสลับของพวกเก้าหางนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเล่น quest หลักจนเราเจอกับโค้ดลับของเก้าหางอันนี้เลยนะครับผม แต่สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดในส่วนของปริศนารังลับของพวกเก้าหางที่อยู่นอกเหนือจากเนื้อเรื่องหลักนะฮะ ซึ่งจะมีที่ไหนกันบ้างนั้นไปดูกันได้เลยครับผมสำหรับที่แรกก็จะเป็นรังลับน้ำผุดกองหิมะนะครับผม ก็จะซ่อนอยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะ ซึ่งเราจะเข้าได้จากทางศาลเจ้านะครับผม และก็จะมี puzzle ให้เราไขปริศนาตามมาดูกันเลยครับผม อย่างแรกให้เราหยิบคบเพลิงมาก่อน แล้วให้เราจุดโคมไฟตรงที่มีสัญลักษณ์จิ้งจอก ท่าทางเดียวกันกับจิ้งจอกที่อยู่ข้างหลังนะครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 ตำแหน่งด้วยกัน ตามผมมาได้เลยฮะ หลังจากที่เข้ามาได้ระยะหนึ่งตรงนี้จะมีของอยู่นะครับผม เราสามารถเปิดบันไดลงมาได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ และพอเราออกมาจากถ้ำเราก็จะได้เจอกับรังลับของพวกมันนะครับผม ซึ่งในทุกรังลับของพวกเก้าหางก็จะมีแท่นบูชาอยู่นะครับผม มันจะซ่อนอยู่ สำหรับที่นี่ก็จะอยู่ข้างบนตรงนั้นนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นให้เราจัดการพวกเก้าหางให้หมดก่อน
今のでしまいだ。さて、何を隠してた？
本当に恩に着るよ。
またそうか。
และเมื่อเราจัดการเสร็จแล้วนะครับผม ทางขึ้นไปแท่นบูชาจะมี puzzle ให้เราจุดไฟตามจิ้งจอกที่อยู่ข้างหลังเลย คล้ายๆกับตรงทางเข้านะครับผม
これで進める。
และตรงนี้อย่าลืมนะฮะ ตรงหน้าแท่นบูชาจะมีกล่องปริศนาอยู่ ให้หยิบมาด้วยนะครับผม และส่วนวิธีการเปิดกล่องปริศนาและก็ตำแหน่งทั้งหมดนะฮะ ผมจะทำคลิปสรุปแยกอีกทีนะครับผม กด Subscribe รอกันได้เลยฮะ ซึ่งในส่วนของรังลับของเก้าหางนะครับผม มันจะมีทางออกซ่อนไว้อยู่ ก็จะอยู่บริเวณข้างหลังของแท่นบูชานั่นเอง ต่อไปจะเป็นรังลับถ้ำน้ำแข็งนากาจิมะนะฮะ
狐の像、九尾組の隠れ家か。回せそうだが、氷のせいで印が見えない。
ซึ่ง puzzle หน้าทางเข้าให้เราสังเกตบริเวณโคมไฟด้านหน้าเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็หมุนตามสัญลักษณ์นั้นได้เลย
いいぞ。
また狐の像か。これで渡れるな。凍えちまう。急がねえと。何を守ってやがった。狐の像、ここで間違いなさそうだ。
หลังจากที่เราเคลียร์พวกทหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมี puzzle สำหรับการไปที่แท่นบูชา ซึ่งมันก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าศาลานะฮะ ต่อไปจะเป็นรังลับแหลมอินารินะครับผม ก็ทางเข้าจะอยู่บริเวณศาลเจ้าเหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้ puzzle ทั้งหมดของรังอินารินะครับ มันจะเป็นให้เราจุดไฟตรงสัญลักษณ์ที่มีรูปใช้งานนะครับผม ซึ่งในส่วนของบริเวณทางเข้ามันจะอยู่ข้างในซอกนะครับผม จะมีอยู่2จุดด้วยกัน ตามนี้เลยฮะ
音が鳴った。入り口を見てみよう。また灯籠か。だんだん分かってきた。
怨霊でも死んじまうのくらえ。
どうやって渡る？
ここにも灯籠。いざ。何を守ってたんだ。もう用はない。
ต่อไปจะเป็นรังลับหิมะปนเปื้อนนะครับผมก็จะเป็นสถานที่สุดท้ายนะฮะซึ่งเราจะเข้าได้จากทางศาลเจ้านะครับผม
誰か助けてくれ。離してくれ。どこへ連れて行く。誰かいる。
行け、逃げるんだ。どうすれば入れる？仕掛けは2つあるのかも。
เมื่อกำจัดศัตรูบริเวณทางเข้าทั้งหมดเสร็จนะครับผม ตรงนี้ puzzle มันจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งด้วยกัน สำหรับฝั่งแรกให้เราหมุนจิ้งจอกให้มันหันหน้าตามรูปปั้นที่อยู่ข้างบนนะครับผม
岩壁にも狐が。うまくいった。はまった。
และในส่วนของฝั่งที่2นะครับผม ให้เราจุดไฟตรงจิ้งจอกที่มีไฟติดอยู่ข้างบนนะฮะ
火のついたかがり火がある。うまくいった。開いた。
พอทำเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วประตูก็จะเปิด
会うしかない。
พอเข้ามาได้ระยะหนึ่งก็จะเจอกับ puzzle อีกนิดนึงนะฮะ ตรงนี้เราจะต้องหมุนจิ้งจอกให้เหมือนกับฝั่งตรงข้ามนะครับผม นี่นะครับให้เหมือนกับฝั่งนี้นะฮะ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นรังลับของพวกอ้าว <laughs> โอเคเอาใหม่ แล้วข้างหน้าจะเป็นรังลับของพวกจิ้งจอกนะครับผม ตรงโซนนี้นะฮะ ให้เราเคลียร์ศัตรูทั้งหมดนะครับผม และประตูบานนี้ก็จะเปิดออก
もうやめた。
頭はどこだ？答えろ。
破れるは弱者のみ。力及ばず口惜しや。
くそ、このまま奥に進むしかない。
และสุดท้ายนะครับผม พอเข้ามาข้างในเราก็จะเจอกับบอสใหญ่ของพวกจิ้งจอกนะครับผม แล้วก็ไปลุยกันได้เลยครับ
礼を言っておきたい。この場所から弱者が消えた。
命は大事なこと。その首で償ってもらう。
หลังจากจัดการบอสเสร็จนะครับผม แท่นบูชาจะอยู่บริเวณด้านซ้ายนะฮะ ข้างบนตรงนั้น ก็ปีนตามผมมาได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม และสามารถคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้เลยนะครับผม ผมตอบทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย